อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Madam DIY วันนี้มีสูตรแก้ฟันเหลือง แก้คราบหินปูน มาฝากเพื่อนๆค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมียาสีฟัน มีขิง และมีกระเทียม ไปดูวิธีทำกันค่ะ เราเริ่มจากนำขิงมาปอกเปลือกนะคะ จากนั้นนำมาขูดให้ละเอียดค่ะ เราจะใช้ขิงประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ถ้าใครจะทำเยอะๆ เอาไว้ใช้หลายวันก็ได้นะ ต่อไปเป็นกระเทียมค่ะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อย นำมาขูดละเอียดเช่นกัน กระเทียมเนี่ยจะมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ลดอาการปวดฟัน และทำให้เหงือกแข็งแรงด้วย เมื่อเราได้ทั้งสองอย่างแล้วก็นำมาใส่ในถ้วยผสมค่ะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าสองช้อนชา คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะทำให้เกิดน้ำขิงและกระเทียมออกมาให้เยอะที่สุด จากนั้นทำการกรองแยกเอากากทิ้งค่ะ สูตรนี้สามารถกระจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะมีส่วนผสมของขิง ขิงจะช่วยกระจัดคราบฟันเหลืองและช่วยป้องกันฟันผุด้วย เมื่อได้น้ำมาเรียบร้อยแล้ว ทำการผสมยาสีฟันลงไปหนึ่งช้อนชา ในยาสีฟันจะมีฟลูออไรด์ช่วยทำให้เหงือกและฟันแข็งแรง สูตรนี้สามารถทำเก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยนะคะ เก็บไว้ได้ประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ และสูตรนี้สามารถใช้ได้ทุกวัน ใช้วันละครั้ง ควรจะใช้เวลาก่อนนอนจะดีมาก ได้เวลาแปรงฟันแล้ว เดี๋ยวเราไปแปรงด้วยครีมฟอกฟันของเรากันค่ะ จุ่มแปรงสีฟันลงไปในครีมนะคะ แล้วก็ทำการแปรงปกติเลยค่ะ แล้วก็บ้วนทิ้งล้างออก จากนั้นแปรงด้วยยาสีฟันธรรมดาอีกรอบนึงนะคะ เพื่อลดกลิ่นของกระเทียมและขิงลง เสร็จค่ะ จะได้ฟันที่ขาวขึ้นเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ Madam DIY เพื่อพรุ่งนี้เราจะมาเจอกันอีกครั้ง วันนี้ไปก่อนค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ